ใต้ร่มพิกุลใต้ร่มใบบุญนิรันดร์การ ม่วงข้าวเบิกบานเราเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานเถิดนักเรื่องรักศักดิ์ศรีความดีสร้างมีมานาน จากไปอยู่แห่งใดไกล จะอยู่ในหรือไทยไม่จากไม่มีแรมรังรักสามัคคีจะอยู่ในหรือไทยไม่จากไม่มีแรมรังรักสามัคคี ร่มพิกุลยังทุกภาพติดรังเตือนดี รายรอบขอบเขตนี้ซึ่งถึงชีวิตติดตราตรึงใจ ที่คุณละมุนรื่นรมชื่นชมครั้งเคยชิดไกล บ้านโกโลกเรานี้ที่รวมรวมใจกลิ่นพิกุลไม่มีเลือนไปหอมในเรือไทยเรานิรันดร์การกลิ่นพิกุลไม่มีเลือนไปหอมในเรือไทยเรานิรันดร์การ
สวัส สวัสดีค่ะ คุณครูที่เคารพทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะ พบกับ คุณครูสิริมนต์แดงเพ็งนะคะ ในรายการพบกันยามเช้านะคะ เป็นประจำนะคะ ในวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ คุณครูก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำวันนะคะ ค่ะ ในรายการพบกันยามเช้าค่ะ ทางสถานี บี เอส ที วี โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก ในระบบเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษานะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็ขอดูความพร้อมนะคะของนักเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะดูนะคะว่านักเรียนพร้อมที่จะรับชมรายการหรือยังนะคะ คุณครูขอเป็นชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ อนุบาลหนึ่งขอมือสูงๆเลย อ่า อนุบาลหนึ่งนะคะ ยกมือ อ่า ดีมากค่ะ เอามือลงค่ะ อนุบาลสองค่ะ อ่า เอามือลงได้ค่ะ เก่งมาก ชั้นปหนึ่งค่ะ อ่า ยกแล้วนะคะ เอามือลงได้ ชั้นปสองค่ะ อ่าเอามือลงค่ะชั้นปสาม เอามือลงได้ค่ะชั้นปสี่ อ่าเอามือลงได้ชั้นปห้าค่ะ อ่าดีมากเอามือลงค่ะชั้นปหกค่ะ อ่าดีมากเอามือลงได้นะคะค่ะก็คุณครูคิดว่าก็คงจะมีความพร้อมนะคะสมุดบันทึกจด เคเบิลทีวีนักเรียนเอาขึ้นมาแล้วยังนะคะเตรียมพร้อมที่จะจดบันทึกสาระดีๆต่างๆนะคะค่ะในวันนี้นะคะก่อนที่จะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะคุณครูเวรประจำวันนะคะที่จะมาพบกับนักเรียนในวันนี้นะคะเป็นคุณครูเวรประจำวันชุดที่ห้านะคะซึ่งมีคุณครูเซาดะกาเซงเป็นหัวหน้าชุดเวรค่ะ คุณครูเวรที่จะพบกับนักเรียนวันนี้นะคะคือคุณครูชาวลิตแดงเพ็งนะคะก็ขอให้นักเรียนปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณครูด้วยนะคะค่ะขอเชิญคุณครูชาวลิตค่ะ
ครับก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเรียนก็พบกับเวรประจำวันชุดที่ห้าอีกแล้วก็คือคุณครูชาวลิตนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะได้รวบรวมนะครับ คำแนะนำนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเลยนะครับ ว่านักเรียนได้เตรียมพร้อมร่างกายของนักเรียนเตรียมพร้อมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสุขภาพของนักเรียนมากน้อยเพียงไหนนะครับ ให้นักเรียนเช็คตัวเองเลยนะครับ นักเรียนตั้งแต่หัวเลยนะครับ ผมของใครที่ยาวครับนักเรียนครับ ที่โรงเรียนเรานะครับก็มีห้องพิกุลเกษานะครับให้นักเรียนไปใช้บริการได้หรือนะครับ ใครที่จะไปตัดเองนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนผู้ชายนะครับ แล้วก็นักเรียนผู้หญิงครับ นักเรียนใครที่ผมยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะติดเหาจากเพื่อนนะครับ นักเรียนไปตัดผมให้เรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพฟันครับ นักเรียนครับ คุณครูเคยย้ำเตือนทุกครั้งครับ แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับ แล้วก็เรามาโรงเรียนนี่นักเรียนครับ ได้แปรงตอนเที่ยงด้วยหนึ่งครั้งนะครับ เป็นสามครั้งนะครับ ทำให้ สุขภาพปากและฟันของนักเรียนนี่แข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าทานขนมหวานเยอะครับนักเรียนครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของเสื้อผ้าครับนักเรียนครับ นักเรียนผู้ชายมาโรงเรียนเรียบร้อยมากเลยนะครับ เสื้ออยู่ในกางเกงตอนกลับบ้านนะครับ ผู้ปกครองมารับคุณครูก็อยากเห็นนักเรียนเรียบร้อยเหมือนตอนมานะครับ ก็คือเสื้ออยู่ในกางเกงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลานักเรียนลงมา จากอาคารเรียนนะครับ อย่าลืมหิ้วรองเท้ามาด้วยนะครับ หรือเวลามาโรงอาหารนะครับ ครูสังเกตเห็นเยอะมากเลย โดยเฉพาะนักเรียนผู้ชายนะครับ เดินมาทั้งถุงเท้าเลยนะครับ บางคนถุงเท้า ติดแอร์แล้วครับ นักเรียนครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางโผล่มาทุกนิ้วแล้วนะครับ ระบายอากาศดีมากนะครับ ฉะนั้นนักเรียนหิ้วรองเท้ามาด้วยใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ถุงเท้านักเรียนก็จะอยู่กับนักเรียนไปนานๆนะครับ ไม่ใช่ถุงเท้าจ๋ารองเท้าลาก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับนักเรียนครับ เรื่องของเล็บนะครับสำคัญเลยนะครับ เมื่อวานคุณครูภัคคินีก็ได้พูดไปแล้วนะครับ นักเรียนใช้เล็บให้ถูกต้องตามหน้าที่นะครับ เล็บปกป้องนิ้วนักเรียนนะครับ ไม่ใช่นักเรียนเอาเล็บเล็บนะครับ ไปแคะไปแกะไปเกานะครับ แคะจมูกแคะหูแล้วก็มาใส่ปากอีกนะครับ แล้วก็ใครที่เล็บยาวนะครับ รีบตัดเลยนะครับ ให้นักเรียนดูเล็บของนักเรียนนะครับ ถ้าเล็บยาวนี่ดินเข้าไปเชื้อโรคเข้าไปนะครับ นักเรียนกินอาหารตอนเที่ยงตอนเย็นนี่เชื้อโรคก็จะเข้าได้นะครับ ถ้านักเรียนปฏิบัติตามที่คุณครูแนะนำนะครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยรับรองนะครับ นักเรียนจะมีความสุขกับการใช้ชีวิต มีความสุขกับการมาโรงเรียนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์สัปดาห์ครูชาวลิตขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับเป็นประจำวันชุดที่ห้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะคุณครูชวลิตแดงเพ็งนะคะครูเวรชุดที่ห้านะคะให้ความ การอบรมนะคะกับนักเรียนนะคะในเรื่องของการตรวจสุขภาพทั่วไปนะคะเครื่องแต่งกายนะคะเสื้อนักเรียนชายก็ให้อยู่ในกางเกงตลอดนะคะ ผมนะคะโรงเรียนมีห้องพิกุลเกษานะคะให้บริการกับนักเรียน ในช่วงพักเที่ยงนะคะก็ไปใช้บริการได้นะคะหรือถ้าจะไปตัดเองนะคะวันเสาร์อาทิตย์มีเวลานักเรียนก็ไปตัดมาให้เรียบร้อยถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะในเรื่องของฟันนะคะแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะแล้วเวลาลงจากอาคารเรียนนะคะก็นำรองเท้ามาด้วยนะคะเวลานักเรียนจะไปห้องน้ำนะคะเดี๋ยวถุงเท้านักเรียนก็จะขาดนะคะ อ่าแล้วก็ในเรื่องของเล็บค่ะตัดให้สั้นนะคะป้องกันเชื้อโรคนะคะเพื่อความสุขของนักเรียนเองนะคะค่ะสำหรับคุณครูก็ยังมีข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้หลายเรื่องด้วยกันนะคะค่ะเรื่องแรกนะคะค่ะโรงเรียนของเรานะคะก็จะได้ จัดกิจกรรมสัปดาห์วันต่อต้านยาเสพติดนะคะซึ่งใกล้จะถึงวันต่อต้านยาเสพติดโลกแล้วนะคะซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะซึ่งโรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรมนะคะสัปดาห์ต่อต้านยาเสพติดนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีวิทยากรนะคะมาจากหน่วยงานต่างๆนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้กับนักเรียนนะคะรวมถึงโทษนะคะพิษภัยของยาเสพติดนะคะค่ะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีวิทยากรมาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบนาฬิกานะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะประกวดวาดภาพระบายสีนะคะซึ่งก็จะมีตัวแทนห้องเรียนนะคะไปเข้าร่วมการแข่งขันนะคะซึ่งการแข่งขันก็จะแบ่งเป็นแต่ละ ระดับช่วงระดับชั้นนะคะชั้น มีทุกชั้นเลยนะคะที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ค่ะส่วนในช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะนักเรียนชั้นป สี่ ป ห้า ป หก นะคะก็จะเข้าร่วมนะคะ ในกิจกรรมการให้ความรู้นะคะและความบันเทิงของคณะตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หก นะคะชั้นป สี่ ห้า หก ก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรมณอาคารเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะในวันนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนเตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมรับความรู้และก็ความบันเทิงต่างๆได้นะคะ ค่ะ แล้วก็นักเรียนนะคะเวลาวิทยากรนะคะให้ความรู้นะคะนักเรียนก็อย่าลืมจดลงในสมุดบันทึกด้วยนะคะ แล้วก็สมุดบันทึกนี้นะคะก็ส่งท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายนเวลา เก้านาฬิกานะคะค่ะอย่าลืมจดบันทึกด้วยนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ค่ะในเรื่องของนักเรียนเกี่ยวกับการดื่มนมนะคะดื่มนม ทุกวันนะคะก็ให้นักเรียนดื่มแล้วก็คุณครูช่วยกำกับดูแลนะคะควบคุมอย่างใกล้ชิดนะคะนักเรียนดื่มดูแล้วนะคะนมรสชาติเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าเกิดนมรสชาติเปลี่ยนไปเกิดมันเปรี้ยวนะคะนักเรียนก็แจ้งให้คุณครูประจำชั้นทราบด้วยนะคะและคุณครูประจำชั้นนะคะก็จะรายงานให้ท่านผู้อำนวย ผู้อำนวยการทราบด่วนนะคะเพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อไปนะคะ ค่ะเรื่องต่อไปนะคะ ในวันนี้นะคะเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะคะขอเชิญคุณครูทุกท่านนะคะทุกสีตามคำสั่งนะคะไปพบและเลือก ประธานสีตามจุดกำหนดนะคะแต่ละสีนะคะคุณครูก็ขอทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะคณะกรรมการประจำสีฟ้านะคะพบกันที่ห้องอิสลามศึกษาคุณครูรอยูมีนะคะคณะกรรมการสีเขียวค่ะพบกันที่บริเวณโรงอาหารนะคะ คณะกรรมการประจำสีส้มนะคะพบกันที่ห้องอิสลามศึกษาห้องคุณครูรูมิซะนะคะ คณะกรรมการประจำสีชมพูนะคะประชุมที่หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะก็มีสีสีด้วยกันนะคะในปีนี้นะคะค่ะโดยแต่ละสีนะคะก็ให้เลือกประธานสี รองประธานสีเหรัญญิกและเลขานุการให้แล้วเสร็จนะคะในวันนี้นะคะและส่งมาที่ฝ่ายงานการบริหารทั่วไปนะคะเพื่อดำเนินการออกคำสั่งแต่งตั้งต่อไปนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ฝากถึงคุณครูประจำชั้นทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ขอให้แจกใบเสร็จค่า ค่าบำรุงการศึกษานะคะ ครั้งนี้ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเน้นย้ำนะคะ อย่า ให้สูญหายนะคะ นักเรียนที่เบิกได้นะคะ ก็ขอให้เอาไปให้ผู้ปกครองนะคะ อย่าให้สูญหายนะคะ ค่ะ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของนักเรียนนะคะ ระมัดระวังนะคะ ป้องกันโรคตาแดงนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็มีนักเรียนที่เป็นโรคตาแดงหลายคนเลยนะคะ กำลังระบาดอยู่เลยในช่วงนี้นะคะ ค่ะ โรคตาแดงนะคะ ก็เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบของเยื่อหุ้มตานะคะ ที่หุ้มหนังตาบนและล่างนะคะ รวมถึงเยื่อบุตา ตาขาวด้วยนะคะ โรคตาแดงนะคะ สาเหตุค่ะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ และเชื้อไวรัสนะคะ รวมถึงภูมิแพ้ต่างๆนะคะ หรือสัมผัสสารพิษที่เป็น ต่อตาได้นะคะ จะติดต่อกันได้นะคะ เพื่อนนักเรียนเป็นนักเรียนก็สามารถติดต่อเพื่อนได้นะคะ โดยการสัมผัสนะคะทางมือใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกันนะคะ ซึ่งจะติดต่อกันได้เลยนะคะ รวดเร็วมากด้วยนะคะ เวลาหายเนี่ยก็จะใช้เวลาถึงสองสัปดาห์นะคะ ถ้าหากว่านักเรียนพบว่าตัวเองเป็นโรคตาแดงนะคะ นักเรียนขออนุญาตคุณครูนะคะ ลาป่วยนะคะ เพื่อป้องกันการติดต่อไปถึงเพื่อนได้นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเป็นแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ โดยเร็วค่ะ วิธีป้องกันนะคะ วิธีป้องกันก็อย่าใช้ผ้าเช็ดหน้านะคะ หรือสัมผัสมือนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ อย่าเอามือเข้าตานะคะ นี่ก็เป็นวิธีการเบื้องต้นที่จะป้องกันโรคตาแดงนะคะ ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็เป็น เรื่องของนักเรียนเหมือนกันนะคะ ในเวลาที่นักเรียนกลับบ้านนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้แก๊งแก๊งลักพาตัวเด็กนะคะ มีอยู่นะคะ ในแถวแถวตามจังหวัดของเราก็มีนะคะ ก็ขอให้นักเรียนระมัดระวังตนเองนะคะ ช่วงกลับบ้านนักเรียนก็รีบกลับนะคะ กลับพร้อมผู้ปกครองนะคะ อย่า อย่าไปไหนโดยลำพังนะคะ หรือไปกับคนแปลกหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าคนแปลกหน้ามาหลอกนักเรียนจะพาไปซื้อของเล่นนะคะ หรือพาไปซื้อขนมนะคะ นักเรียนก็อย่าไปหลงเชื่อนะคะ เพราะว่าเกิดเหตุอาจจะเกิดเหตุไม่ดีกับนักเรียนได้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ ค่ะเรื่องต่อไปนะคะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะนักเรียนชายมุสลิมนะคะที่จะไปละหมาดมัสยิดนะคะก็ขอให้เดินทางไปเป็นระเบียบนะคะไปกับคุณครูนะคะอ่าเดินทางอย่างเป็นระเบียบมีมารยาทเรียบร้อยนะคะเมื่อละหมาดเสร็จแล้วนะคะนักเรียนก็รีบกลับมาที่โรงเรียนของเรานะคะส่วนนักเรียนหญิงค่ะก็ไปละหมาดที่ห้องละหมาดนะคะค่ะ ค่ะเรื่องต่อไปค่ะวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ เขาขอให้นักเรียนเปิดเคเบิลทีวีนะคะเพื่อพบปะกับท่านผู้อำนวยการนะคะก็เตรียมสมุดจดบันทึกเคเบิลทีวีด้วยนะคะและเตรียมพร้อมรับการบ้านของท่านผู้อำนวยการนะคะเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการก็จะมาบอกว่าวันนี้มีการบ้านหรือเปล่านะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็ขอชื่นชมนะคะวันนี้สายชั้นบริการนักเรียนลูกเสือชั้นป หก นะคะคุณครูก็ขอชื่นชมนะคะที่ช่วยกันนะคะทำความสะอาดโรงเรียนนะคะคุณครูดูแล้วก็สะอาดเรียบร้อยดีนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะนักเรียนดูแลความสะอาดบริเวณโรงเรียนทั้งวันเลยนะคะในวันนี้สำหรับพี่ป หก นะคะ ฝากถึงนักเรียนทุกคนเลยนะคะ เมื่อเจอผู้ใหญ่แล้วนะคะ หรือคุณครูนะคะหรือคุณครูโรงเรียนอื่นนะคะที่เข้ามาในบริเวณโรงเรียนนะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะทำความเคารพนะคะสวยๆนะคะอย่ารีบนะคะการทำความเคารพนะคะก็จะทำให้นักเรียนดูเป็นเด็กที่ดีนะคะมีมารยาทนะคะนักเรียนก็จะ เป็นเด็กที่ผู้ใหญ่ เอ็นดูนะคะ ในเรื่องการทำความเคารพนะคะ ค่ะเรื่องต่อไปนะคะในวัน จันทร์นะคะนักเรียนอย่าลืมนำอะไรมาคะ อ่าต้องนำขวดน้ำนะคะไม่ใช้แล้วนะคะเราก็มาใส่นะคะในตะกร้ายักษ์นะคะก็จะมีการเช็คชื่อด้วยนะคะใครที่ไม่นำมานะคะก็ขอให้นำมาเพียงคนละหนึ่งใบนะคะอ่าแล้วก็คุณครูก็จะได้นำอ่าขวดนะคะที่นักเรียนนำมาใส่ตะกร้ายักษ์นะคะไปขายเพื่อนำมาเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนต่อไปนะคะค่ะ ค่ะเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ ในเรื่องของอาหารกลางวันนะคะในวันนี้ที่นักเรียนจะได้รับประทานนะคะก็เป็นข้าวสวยและผัดผักนะคะก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะนักเรียนรับประทานให้หมดเลยนะคะอย่าเหลือทิ้งไว้นะคะ รับประทานเสร็จแล้วนะคะ อาหารก็จะได้ไปเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายแล้วก็สมองของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะได้เตรียมพร้อมในการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นทานให้หมดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำช้อนส้อมไปล้างให้สะอาดนะคะ ภาชนะก็เอาไปให้แม่ครัวนะคะ อ่า แล้วก็ทานเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แปรงฟันให้สะอาดนะคะ ฟันของนักเรียนก็จะได้ไม่ผุด้วยนะคะค่ะ สำหรับรายการพบกันยามเช้าในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนค่ะ มีความสุขกับการเรียนการสอนในวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะคะ พบกันใหม่ศุกร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ